โอเคครับ อ่ะ มาต่อกันในคลิปที่ สาม นะครับ คลิปนี้ครูจะมาสอนพวกเราทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ครูจะสอนข้อ หนึ่ง ใหญ่ ข้อ สอง ใหญ่ ข้อ สาม ใหญ่ แล้วก็ข้อ สี่ ใหญ่ ส่วนข้อ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ย เดี๋ยวครูจะให้พวกเราลองไปทำเอง แต่จะส่งเฉลยให้อีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะ การเปลี่ยนหน่วยความเข้มข้นนะครับ ไม่ได้ยาก แต่จะเปลี่ยนได้คล่องหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าใจคอนเซปต์ของหน่วยที่ต้องการจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหน อย่างแรกนะครับ ข้อแรก สารละลายกลูโคส เขากำหนดมาให้ร้อยละยี่สิบโดยมวล ก็คือ เปอร์เซ็นต์ weight by weight บอกความหนาแน่นของสารละลายมาด้วย เขาอยากให้เราเปลี่ยนเป็นหน่วยแรกคือหน่วยโมลาร์ ให้เปลี่ยนจาก เปอร์เซ็นต์ weight by weight เป็นหน่วยโมลาร์ ก่อนอื่นครับ ตีตารางถูกทำลายออกมา ตัวถูกละลายก็คือกลูโคส เอ้ย ซูโคส ตัวทำลายก็คือน้ำ แล้วก็สารละลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ weight by weight แปลความหมายได้ว่าในสารละลาย หนึ่งร้อย กรัม มีซูโครสอยู่ ยี่สิบ กรัม น้ำก็จะมี แปดสิบ กรัมเนาะ อันนี้คือตรงตัวง่ายๆ และเขาอยากได้หน่วยอะไรครับ โมลาร์ หน่วยโมลาร์มีคอนเซปต์ว่าไงครับ หน่วยโมลาร์มีคอนเซปต์ว่าโมลของตัวถูกละลาย หารด้วยปริมาตรของสารละลาย ในหน่วยที่เป็นลิตรหรือลูกบาศก์เดซิเมตร แต่อะไรครับ ตอนนี้เราเป็นโมลหรือยัง ยัง ต้องเปลี่ยนจาก ยี่สิบ กรัมให้กลายเป็นโมล ก็ใช้อะไรครับ factor เป็นหน่วยความสัมพันธ์ของมวลโมเลกุลนั่นเอง ซึ่งซูโครสเนี่ยก็บวกน้ำหนักของมันออกมา คาร์บอน สิบสอง ตัว ไฮโดรเจน ยี่สิบสอง ตัว ออกซิเจน สิบเอ็ด ตัว บวกกันพบว่า หนึ่ง โมลของซูโครสหนัก สามร้อยสี่สิบสอง กรัม ก็จะได้ออกมา ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด โมล ต่อไปครับ ปริมาตรของสารละลายในหน่วยที่เป็นลิตร ตรงกันข้ามเลยใช่ไหม อันนี้คือหน่วยกรัม แต่อันนี้คือหน่วยอะไรครับ ลูกบาศก์เดซิเมตร เป็นปริมาตร เราก็เลยต้องเปลี่ยนอะไรครับ มวลให้กลายเป็นปริมาตร โดยใช้อะไรครับ ความหนาแน่นนั่นเอง หนึ่งจุดหนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซน ก็จะเขียน factor ได้แบบนี้ เอากรัมไว้ข้างล่างเพื่อให้มันตัดกัน แล้วเราก็จะได้หน่วยลูกบาศก์เซนออกมา คือเท่าไหร่ครับ เก้าสิบจุดศูนย์เก้า ลูกบาศก์เซน แต่โมลาร์ต้องเป็นอะไร ต่อ หนึ่ง ลิตร หรือต่อ หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตร ก็เลยต้องทำให้ลูกบาศก์เซนเป็นลูกบาศก์เดซิเมตร โดยการอะไรครับ หารพัน แล้วเราก็ค่อยเอามาแทนค่าเนาะ ก็จะได้คำตอบในหน่วยโมลาร์ออกมาเท่ากับเท่านี้ และอย่างที่ครูเคยสอนไปในคลิปแรกใช่ไหมครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยอะไรครับ เปอร์เซ็นต์ weight by weight เปอร์เซ็นต์ volume by volume เนี่ย แล้วต้องการจะเปลี่ยนเป็นโมลาร์เนี่ย มันมีสูตรในการคำนวณก็คือสูตรนี้ เปอร์เซ็นต์คูณสิบคูณ D หารด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหมครับ เราก็แทนค่าเข้าไป เปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบ นี่ ความเข้มข้นเป็นเปอร์เซ็นต์ในหน่วย นี่ก็คือ ยี่สิบ คูณสิบ ก็คือ หนึ่งพัน หารร้อย แล้วก็ความหนาแน่น นี่ ตรงนี้ก็คือ D ใช่ไหม มวลโมเลกุลของซูโครสก็คือเท่าไหร่ครับ สามร้อยสี่สิบสอง ก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากันเลย อ่ะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ เขาอยากให้เราเปลี่ยนจากอะไรครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวลเนี่ย ร้อยละยี่สิบ โดยมวลเนี่ย เป็นโมแลล อ่ะ เหมือนเดิมครับ เป็นโมแลล ครูก็ตีตารางถูกทำลายออกมา แปลความหมายของร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยมวล พูด <laughs> จะร้อยละยี่สิบ โดยมวล เออ หรือเปอร์เซ็นต์ weight by weight ไปพูดร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ซ้ำกันไม่ได้เนาะ ร้อยละยี่สิบ โดยมวลนะครับ จะแปลความหมายได้ว่าสารละลาย หนึ่งร้อย กรัม มีซูโครสอยู่ ยี่สิบ กรัม ดังนั้นจะมีน้ำอยู่ แปดสิบ ใช่ไหมครับ ก็คือเอาสารละลายลบกับซูโครสก็จะได้น้ำออกมา แล้วคอนเซปต์ของโมแลลคืออะไรครับ คอนเซปต์ของโมแลลคือโมลของตัวถูกละลาย นี่ไง ตัวถูกละลายใช่ไหม ตอนนี้เป็น ยี่สิบ กรัม ก็เลยต้องทำให้กลายเป็นโมล โอเค ไม่ได้ยาก เพราะว่าคล้ายกับข้างบนใช่ไหมครับ ต่อไป โมแลลเนี่ยคือโมลของตัวถูกละลาย หารด้วยมวลของตัวทำละลาย ซึ่งตัวทำละลายคือน้ำที่มีหน่วยเป็นอะไรด้วย เป็นกิโล แต่ตอนนี้คือหน่วยเป็นอะไร เป็นกรัม เราก็เลยต้องเปลี่ยนจาก แปดสิบ กรัม ให้อยู่ในหน่วยกิโล ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด เราก็ทำไงครับ แทนค่าลงไป ก็จะได้ความเข้มข้นในหน่วยโมแลลออกมา ต่อไปครับ เขาให้เราหาในหน่วยเศษส่วนโมล เหมือนเดิมตีตารางถูกทำลาย โจทย์บอกความเข้มข้นมาเท่าไหร่ ร้อยละยี่สิบ โดยมวล ก็จะแปลความหมายได้ว่า สารละลาย หนึ่งร้อย กรัม มีซูโครสอยู่ ยี่สิบ กรัม ส่วนน้ำก็จะมีเท่านี้ก็คือ แปดสิบ กรัม คอนเซปต์ของเศษส่วนโมลคืออะไรครับ เศษส่วนโมล เขาบอกให้หาเศษส่วนโมลของซูโครส เศษส่วนโมลก็คือต้องหาโมลของทุกตัวแล้วเอามาทำเป็นเศษส่วน ก็คืออะไรครับ โมลของซูโครสเอาไว้ข้างบน หารด้วยโมลของสารละลาย โมลของสารละลายคืออะไร ก็คือเอาโมลของทุกตัวเนี่ยมาบวกกัน ก็จะกลายเป็นโมลของสารละลาย ตรงนี้จาก ยี่สิบ กรัม ให้ทำให้กลายเป็นโมล ก็เหมือนกับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง เนาะ ไม่น่าจะมีอะไรยาก ทำเหมือนเดิม แต่ตรงนี้ครับ มวลของน้ำ แปดสิบ กรัมเนี่ย เราต้องทำให้เป็นโมล โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง โมล เท่ากับ สิบแปด กรัม ก็จะได้ออกมา สี่จุดสี่ โมล แล้วเราก็มาหาเศษส่วนโมลของซูโครสครับ เศษส่วนโมลได้จากโมลของตัวถูกละลาย ก็คือเท่านี้ หารด้วยโมลของสารละลาย โมลของสารละลายคืออะไร ก็คือเอาโมลของทุกตัวเนี่ยมาบวกกัน ก็จะได้คำตอบออกมาเท่านี้ครับ นี่คือข้อหนึ่งในหน้า ยี่สิบสี่ ต่อไปดูข้อสองครับ เป็นคล้ายๆกันลักษณะของข้อสอบที่ครูจะออกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือให้หนึ่งความเข้มข้นแล้วเราก็เปลี่ยนไปหลายๆหน่วยความเข้มข้น อ่ะ ข้อสองเขาบอกว่าสารละลายใน กรดไนตริกเนี่ย สิบหก โมลาร์ สิบหก โมลต่อลิตร ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน จะมีความหนาแน่น หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัมต่อลูกบาศก์เซน เขาถามเราว่าอยากรู้ว่าในหน่วยเปอร์เซ็นต์ weight by weight หรือร้อยละโดยมวลเนี่ย ไอ้ สิบหก โมลาร์เนี่ยจะเป็นหน่วยนี้ได้เท่าไหร่ ครูขออนุญาตนะครับ ตีตารางถูกทำลายใหญ่ๆเลย เพื่อจะได้เอาไปใช้คิดในหลายๆข้อเนาะ เพราะว่ามันคิดต่อเนื่องกันได้ ก็จะเป็นตัวถูกละลายก็คือกรดไนตริก ตัวทำลายก็คือน้ำ แล้วก็สารละลาย แปลความหมายของ สิบหก โมลต่อลิตรครับ จะแปลความหมายได้ว่า หนึ่ง ลิตร หรือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนเนี่ย มีไนตริกอยู่ สิบหก โมล นี่คือความหมายของ สิบหก โมลต่อลิตร หนึ่ง ลิตร หรือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน มีไนตริกอยู่ สิบหก โมล แต่สารละลายที่ตักมาเนี่ย เขาตักมาเท่าไหร่เอง แค่ สองร้อยห้าสิบ ไม่ได้ตักมา หนึ่ง ลิตรนี่ ดังนั้นก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยครับ ถ้า หนึ่งบัน หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน มี สิบหก โมล แล้ว สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน จะมีเท่าไหร่ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะครับ เขาบอกปริมาตรมาด้วยเนี่ย เราต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ปริมาตรก่อนนะครับ ก่อนที่จะคำนวณ เพราะว่าถ้าเราเอา หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนจากหน่วยตรงนี้ไปคิดเลย มันจะผิด เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ตักมา หนึ่งพัน เราตักมาเท่าไหร่เอง สองร้อยห้าสิบ เนาะ หนึ่ง ลิตร หรือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนมี สิบหก โมล สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนจะมี สี่ โมลนั่นเอง ก็คือคูณไขว้แล้วก็หาร ก็จะได้ออกมาเท่านี้ แล้วเราถึงเอา สี่ โมลเนี่ยไปคิดต่อใช่ไหมครับ อ่ะ step ต่อมาทำไงครับ โจทย์เขาอยากได้เปอร์เซ็นต์ weight by weight weight by weight มี concept ว่าไงครับ มวลของตัวถูกละลายก็คือไนตริก หารด้วยมวลของสารละลายใช่ไหม ตอนนี้เรารู้มวลของไนตริกหรือยัง ยังครับ เราเพิ่งรู้ว่ามันมีแค่กี่โมล สี่ โมลใน สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน เปลี่ยน สี่ โมลให้กลายเป็นมวลครับ ก็คืออะไร ใช้มวลโมเลกุล หนึ่ง โมลของไนตริกเนี่ยหนัก หกสิบสาม กรัม จะได้ออกมา สองร้อยห้าสิบสอง กรัม แล้วทำยังไงต่อครับ ปริมาตรของสารละลายในข้อนี้ที่ตักมาคือเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซน เปลี่ยนให้มันกลายเป็นมวลใช่ไหมครับ ก็คือใช้ความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นนั่นเอง D เท่ากับ M ส่วน V จะหา M ก็จะเป็น D คูณ V ใช่ไหม ก็เขียนครับ สองร้อยห้าสิบ เปลี่ยนเป็นมวลของสารละลายก็คือมีความหนาแน่นเท่าไหร่ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัมต่อลูกบาศก์เซนเนาะ ลูกบาศก์เซนตัดกัน ได้ออกมา สี่ร้อยสี่สิบ กรัม คราวนี้เราก็คำนวณ เปอร์เซ็นต์ weight by weight ได้ละ เพราะว่า เปอร์เซ็นต์ weight by weight เท่ากับมวลของไนตริก ซึ่งได้ออกมาแล้วเท่านี้ สองร้อยห้าสิบสอง หารด้วยมวลของสารละลายนี่ได้ออกมาแล้ว สี่ร้อยสี่สิบ แล้วอย่าลืมคูณอะไรด้วย คูณ หนึ่งร้อย เพราะว่าต้องทำเป็นอะไร เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้คำตอบนี้ออกมา หรือใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้สูตรลัดใช่ไหมครับ เปลี่ยนระหว่างโมลาร์เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อไปครับข้อ สองจุดสอง เขาให้เราเปลี่ยนเป็นหน่วยอะไรครับ โมแลล เปลี่ยนเป็นโมแลลไม่ได้ยากเลยครับ คอนเซปต์ของโมแลลคืออะไร คอนเซปต์ของโมแลลคือโมลของตัวถูกละลายก็คือไนตริก หารด้วยมวลของตัวทำละลาย ซึ่งมวลของตัวทำละลายคือใคร คือน้ำ อ่ะ โมลของ โมลของตัวตัวถูกละลายคือไนตริก รู้ยัง รู้แล้วนี่ไง สี่ โมล หาออกมาแล้ว แทนค่าเลย ต่อไปครับ มวลของน้ำหรือมวลของตัวทำละลาย รู้หรือยัง ยังไม่รู้ แล้วหายังไงอะครับ ไม่ได้ยากเลย จะหามวลของน้ำก็แค่เอาอะไรครับ มวลของสารละลายตั้ง ลบด้วยมวลของตัวถูกละลาย ก็จะได้มวลของน้ำออกมา ใช่ไหมครับ แต่มันมีหน่วยเป็นกรัม แต่โมแลต้องใช้เป็นอะไร เป็นกิโล ก็แค่เปลี่ยนกรัมให้กลายเป็นกิโล ก็ได้คำตอบอันนี้ แทนค่าเข้าไป ก็ได้ความเข้มข้นในหน่วยโมแลออกมา เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลย อ่ะ ต่อไปข้อ สองจุดสาม เขาให้เราหาอะไร หาเศษส่วนโมลของไนตริก เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์ของเศษส่วนโมลก็คือโมลของตัวถูกละลาย ซึ่งก็คือไนตริก หารด้วยโมลของสารละลาย แล้วโมลของสารละลายหาได้จากอะไร โมลของสารละลายหาได้จากเอาทุกตัวเนี่ยบวกรวมกัน ก็จะได้เป็นโมลของสารละลาย ตอนนี้เรารู้โมลของไนตริกแล้ว แต่เรายังไม่รู้โมลของน้ำ เรารู้แล้วว่าน้ำเนี่ยมีมวล หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม เราก็แค่เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม ให้กลายเป็นโมล ซึ่ง หนึ่ง โมลน้ำหนักเท่าไหร่ครับ สิบแปด กรัม ก็จะได้โมลของน้ำออกมา สิบจุดสี่สี่ แล้วก็ไปบวกกับ สี่ โมลของไนตริก ก็จะเป็นโมลของสารละลายใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้ก็จะได้คำตอบออกมาในหน่วยของเศษส่วนโมลนั่นเองเนาะ ส่วนข้อ สาม และข้อ สี่ ก็จะมีสเต็ปในการคิดเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือตีตารางถูกทำลายเป็นตารางใหญ่ๆเนาะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราก็เวลาหาความเข้มข้นตัวไหน เราก็ดึงจากตารางเนี่ยมาใช้คำนวณได้เลย มันก็จะสะดวกเนาะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นข้อ สาม อ่ะ เดี๋ยวซูมให้เผื่อพอแล้วก็ลองทำตามนะครับ อันนี้คือข้อ สาม และอันนี้คือข้อ สี่ ใหญ่เนาะ มี สาม ข้อย่อย ข้อ สี่ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อ ห้า นะครับ ข้อ ห้า ในหน้า ยี่สิบห หก อันนี้เปลี่ยนแค่ท่อนเดียวเนาะ ข้อ ห้า ข้อ หก นะครับ อ่ะ เวลาทำก็ pause ก่อน แล้วก็ดู แล้วก็ลองทำตามนะครับ อย่าลอกอย่างเดียว ลองคิดตาม แล้วก็วิเคราะห์อย่างที่ครูสอนนะครับ ตีตารางถูกทำลาย แล้วก็แปลความหมายความเข้มข้น แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนหน่วยมันไปทีละท่อนนะครับ แล้วค่อยแทนค่าเข้าไป ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าหน่วยสุดท้ายที่เราอยากทำเนี่ย มันมีคอนเซปต์หน่วยว่าอะไร เราถึงจะรู้ว่าเราจะหาอะไรได้เนาะ และอันนี้คือข้อ เจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างก็คือข้อ แปด นะครับ อ่ะ คราวนี้ สอง ข้อสุดท้ายหน้าที่เจ็ดก็จะเป็นข้อ เก้า กับข้อ สิบ เนาะ ให้หาเศษส่วนโมล โดยข้อ เก้า เนี่ยให้หาเศษส่วนโมลขององค์ประกอบ คำว่าองค์ประกอบก็คือหาของทั้งโซเดียมคลอไรด์แล้วก็หาทั้งของน้ำเนาะ โดยให้หน่วยตั้งต้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละโดยมวล ส่วนข้อ สิบ หาเศษส่วนโมลของทุกองค์ประกอบเหมือนกัน ก็คือหาทั้งของแอมโมเนียม แล้วก็ของน้ำ โดยแต่ให้ความเข้มข้นตั้งต้นมาในหน่วยโมแลลใช่ไหมครับ อ่ะ ก็ลองฝึกทำดูนะครับ ไม่ยาก ถ้ามีสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนทักมาถามใน ไลน์ กลุ่มส่วนตัวได้เลยนะครับ